สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามล่าหาลูกพลัมป่าจ้า แล้วก็สิมาเก็บดอกไม้ไปใส่แจกันเอาไปตั้งโชว์ในบ้านค่ะพี่น้อง ดอกไม้ป่าดอกหญ้าจ้าพี่น้องงามงามค่ะพี่น้องเอ้ยเต็มทุ่งเลยจ้าสวยงามมากๆเลยจ้า ที่เรามองเห็นเขียวๆนี่จะเป็นทุ่ง อ่ามันฝรั่งค่ะพี่น้อง แถวบ้านป้าอยู่นี่เขาเจ้าจะปลูก อ่ามันฝรั่งข้าวโพดข้าวสาลีแล้วก็หัวผักกาดที่เอาไปทำน้ำตาลนี่เยอะมากๆเลยค่ะ ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องออกมาแล้วทุ่งนี่ว่าเฮาสิได้อิหยังกลับบ้านเนาะค่ะ ดอกไอ้นี่เอาไปทำชาอร่อยจ้ะพี่น้องนี่ นี่เดินมาเจอผักชีลาว เขาอันออกเมล็ดโอ้ยค่ะพี่น้องดีใจมากๆเลยจ้า โอ้ค่ะพี่น้องพวงใหญ่เลยค่ะ เก็บเมล็ดไปทำพันธุ์ค่ะพี่น้องโอ้ยดีใจคัก ผักชีเอ่อลาวหม้องนี้ป้าอยู่เคยมาเก็บอยู่จ้ะนี่ นี่ก็เลยแวะมาดูเนาะจ้ะว่าเขาอันเมล็ดพอเก็บไปเนี่ยนะจ้ะ ตอนนี้กำลังเดินผ่าน ทุ่งหัวผักกาดค่ะพี่น้องหัวผักกาดนี่จะโอ้ยหัวใหญ่มากๆเลยค่ะพี่น้องเอาไปทำส้มตำแทนมะละกออร่อยอร่อยค่ะ ทุ่งหัวผักกาดสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะป้าอยู่ว่าเขาเจ้าปลูกเยอะมากๆนะคะ อยู่เยอรมันนี่เกษตรกรก็เยอะเด้ค่ะพี่น้อง จะคล้ายๆกับเอ่อบ้านเฮานั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นทุ่งข้าวสาลีข้าวสาลีเนี่ยก็พอเก็บเกี่ยวเลยเด้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เก็บเกี่ยวไปหลายแปลงแล้วค่ะเดี๋ยวสิแกะ เมล็ดข้าวสาลีให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมนะคะ นี่แห้งพอเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย คล้ายๆกับข้าวบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง นี่เมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะพี่น้องป้าอยู่ว่าทุ่งข้าวสาลีก็คล้ายๆกับทุ่งนาบ้านเฮานะคะพี่น้อง ในที่สุดก็เจอจนได้จ้าพี่น้อง อ่า พลัมป่าจ้า พลัมป่าพันธุ์นี่จะอร่อยมากๆเลยจ้า พลัมป่าพันธุ์น้ำผึ้งลูกใหญ่ๆจ้าพี่น้อง เคยไปเก็บพลัมป่าแต่ว่าเขาจะลูกเล็กนะจ้า แต่พันธุ์นี้นี่อุ้ยเรื่องทั้งลูกใหญ่ทั้งอร่อยจ้า อ่า พลัมป่าขึ้นอยู่ข้างทางจ้าพี่น้อง อุ้ยร่วงทิ้งก็เยอะเลยจ้า ส่วนมากก็จะเป็นนกแล้วก็ร่วงทิ้งนะจ้า เอ่อ ฝรั่งผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็บ่ค่อยเก็บเดะจ้าพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็ซื้อกินตาม อ่า ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้า โอ้ย ดีใจแฮงจ้าพี่น้อง <laughs> ในที่สุดก็ตามล่าหาเจอจ้า เออ รู้แล้วว่าต้นพลัมป่า อ่า พันธุ์นี้อยู่ไสจ้าพี่น้อง เอ่อ เพราะว่าพันธุ์นี้จะหายากมากๆเลยจ้า แถวบ้านป้าอยู่ อ่า แถวทางอื่นก็อาจสิมีเยอะเนาะจ้า มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บพลัมป่านำกันจ้า ลูกสวยๆใหญ่ๆงามๆเลยจ้านี่ มาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้มาลุ้นกันว่าดอกไม้ป่าที่ป้ายุเก็บมานี่เอามาใส่แจกันแล้วก็มาตกแต่งภายในบ้านเนาะจ้าว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนจ้าพี่น้องแล้วมา ชมว่าป้ายุได้อิหยังมาแหน่จ้าพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเลาะทุ่งหาเก็บอ่าดอกไม้ป่าค่ะตามล่าหาลูกพลัมป่าก็เจอจ้าพี่น้องดีใจแฮงจ้าพี่น้องอุ้ยดอกไม้จะแม่นงามจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ดอกไม้ป่าจ้าพี่น้องขึ้นตามธรรมชาติค่ะนี่ลูกเอ่อพลัมจ้าลูกพลัมสวยๆอุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนบ่จ้าพี่น้องอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองไทยเอ่อชิมเด้เนาะจ้าเนาะป้ายุก็เก็บอ่ามาแค่นี้ล่ะจ้าเอามาแค่พอกินเนาะจ้าบัดนี้เรามาลงมือจัดดอกไม้ใส่แจกันกันเลยจ้าพี่น้องค่ะป้ายุก็สิจัดใส่ตามสไตล์ของป้ายุเด้อจ้าเพราะว่าป้ายุก็บ่แม่นอ่าคน <laughs> ช่างฝีมือดีนะจ้าพี่น้อง <laughs> เฮาก็จัดอ่าใส่ตามสไตล์ที่เฮาชอบหรือเฮาก็จัดไปดูไปเนาะจ้าว่าอันใดตรงใดเอ่อที่บ่สวยเฮาก็เติมไปเรื่อยๆนะจ้าพี่น้องสวยไหมจ้าพี่น้องดอกไม้ป่าเฮาสามารถเอามาจัดใส่แจกันแล้วก็เอามาตั้งโชว์ไว้ในบ้านเพื่อประดับให้บ้านสวยงามมีสีสันได้จ้าค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องมาชมว่าป้ายุสิเอาไปตั้งไว้มุมใดห้องใดกันค่ะอืมรู้สึกว่าสวยงามอยู่เนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ค่ะนี่อันนี้ป้ายุก็สิเอามาตั้งไว้มุมนี้เดี๋ยวดูให้มีเอ่อสีสันนี่อันนี้ก็เอามาตั้งไว้ในห้องรับแขกค่ะเฮ็ดให้ห้องเฮามีสีสันดูสวยงามเพิ่มไปอีกนะคะพี่น้อง